สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับเจ้า ยามาฮ่า แอร็อกซ์ ตัวใหม่ที่มาด้วยคอนเซปต์ใหม่ ปลุกเร้าทุกสัญชาตญาณความสปอร์ตของตัวเอง เร้าใจในการขับขี่ด้วยจิตวิญญาณแห่งความสปอร์ต ด้วยการผสมผสานดีไซน์สไตล์ racing ดุดันตามแบบฉบับ R Series นอกจากนี้ยังทรงด้วยพลังความแรงจากเครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี พร้อมระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ วี วี เอ สปอร์ตจัดสมรรถนะเร้าใจ ระบายความร้อนด้วยน้ำ หลังจากที่ได้ลองขับขี่เจ้า Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ต้องบอกเลยว่าพละกำลังของเจ้ารถคันนี้เหลือเฟือเลยในการขับขี่ในเมือง เป็นรถที่ขับขี่ไม่เมื่อยด้วยน้ำหนักของตัวรถที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบา ทำให้เราสามารถซอกแซกในการจราจรที่แออัดได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่ชอบเลยอันดับแรก หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล แอล ซี ดี ที่มีการแสดงผลครบทุกฟังก์ชัน นอกจากนี้เพิ่มความมั่นใจด้วยไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ที่ดีไซน์ได้ออกมาแบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ให้ความสว่างชัดเจน ส่วนระบบเบรกนั้นเจ้า Yamaha Aerox ยังเพิ่มความปลอดภัยด้วยการใส่ระบบเบรก เอ บี เอส ควบคุมแรงดันเบรกอัตโนมัติ ช่วยลดอัตราล้อล็อก ในส่วนของที่เก็บของใต้เบาะ ทาง Yamaha ยังจัดเต็มให้ด้วยขนาดใหญ่ ยี่สิบห้า ลิตร ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบและสิ่งของอื่นๆได้อีกด้วย สะดวกสบายด้วยกุญแจรีโมทอัจฉริยะในการเปิดหรือปิด สตาร์ทหรือดับเครื่องยนต์ ปลดล็อกแฮนด์ ปลดล็อกเบาะ ปลดล็อกฝาท้ายน้ำมันที่จัดมาให้ในจุดเดียว เพิ่มความสปอร์ตด้วยล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้ว รัดด้วยยางหน้าขนาด หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ ส่วนยางหลังจัดให้ใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร เพิ่มความเกาะถนนหนึบแน่นทุกการเข้าโค้ง นอกจากนี้ทาง Yamaha ยังมั่นใจในคุณภาพด้วยการรับประกันมากกว่า ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร สำหรับผู้ที่อยากเป็นเจ้าของสามารถติดต่อร้านผู้จำหน่าย Yamaha ทั่วประเทศ